โอ้ขึ้นมาฉลองก่อนเลยครับ ครับสวัสดีครับ เรามาติดตามติดช่างชัยนะครับทำระเบียงโอ้แดดครับแดดแดดแดดต้องยกหนีแล้ว โอ้ ก็ยกหลังคาครับจากที่อยู่ข้างล่างก็เอามาไว้ข้างบน เป็นไงบ้าง นี่และตอนนี้ช่างก็กำลัง ติดตั้งระเบียงนะครับ นี่เขาเรียกว่าระเบียงนะ ก็คือช่างแบบจะเอาอย่างนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ ไม่รู้ว่า จะ แต่เจ้าของบ้านไม่ชอบลวดลายครับ
ลืมผัก เอาผักทิ้งเลย
ก็ให้กินเมี่ยงเนี่ยน่ะไปกินไปทิ้งผัก นี่ช่างชัยกำลังตั้งเสาอยู่ครับผม ใครต้องการต่อเติมบ้านครับโทรเรียกได้เลย ช่างชัย ช่างชัยก็โทรมาหาใครเนาะโทรหาอ๋อโทรมาหาเสียตินนะครับ โทรหาเสียตินได้เลย
088 367 3447
4447 เบอร์เก่านะไม่ใช่เบอร์ใหม่นะครับ เบอร์นี้ใช้มา20 ปีแล้ว นี่ครับช่างชัยดูสิครับกันเล็งแหม เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะติได้ ดูสิครับเล็งเชื่อมแหม เดี๋ยวหน้ามืดไปนี่ตีลังกาไปเลยเด้นั่นน่ะ โอ้ ไหวเลยแบบนี้นี่ นี่เราตั้งเสาครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนาะ เราจะดูว่า เจ้าบ้านเขาจะเอายังไงเนาะนี่แหละช่างชัยบอกว่าอะไรนะปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอน <laughs> ดูสิครับ
เอาไอ้ใบตัด ใบตัดเล็กใส่ลูกหมูนั่น
ทีนี้ครับไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวฝนแล้วครับ เพราะ เรามี กันฝนกันแดด แน่ฉลองก่อนเลยครับนี่เป็นไงบ้าง ครับผมครับ
เมี่ยงเมี่ยง
ครับเอาเลยครับ
สุดยอดเลยป่ะ
โอ้ยอร่อยเลยแหละ ดูสิครับ ดูฝนเข้ามา น่าจะมาลองดูสักหน่อยนะฝนนี่ มาอะไรแค่นี้ ใช่ไหม มาแบบพอให้น้ำมันดูสิมันจะไหลไปทางไหนอะน้ำอะ โอ้โห ขมัดเขม้นกับการตั้งเสาครับ แน่เป่าด้วย ใส่คาถา <laughs> อันนี้ผมพูดจริงๆนะว่าผมไม่ได้โกหกนะครับใครต้องการต่อเติมบ้านนี่โทรหาเสตินเลย โทรแล้วก็ ไปต่อตรงไหนเติมตรงไหน ทำได้หมดครับช่างคนนี้ ห้องน้ำก็ทำนะครับ ใครที่จะอยากจะ
แต่ว่า ต้องเสร็จจากบ้านผมก่อน
ใช่แต่ต้องเสร็จจากนี้ก่อนนะครับ อย่างพูดว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรไอ้ โถส้วมจากนั่งราดเป็น ไอ้ชักโครกนี่ ช่างก็ทำได้ อุ้ยไม่ลืมถามช่างว่าจะรับไหม
แล้วแต่ลูกพี่ได้ทุกอย่าง
โอ้แล้วแต่ลูกพี่ครับได้หมดเลย ช่างคนนี้แล้วแต่ลูกพี่ครับมาอยู่กับลูกพี่แล้วไม่กล้าขัด <laughs> ตามลูกพี่อย่างเดียว แต่ลูกพี่ซื้อปืนให้กระบอกหนึ่งเอาไปยิงคนอื่นเนี่ยจะทำไงล่ะทีเนี้ย ไปไหมล่ะ
ไป
พี่ชัย
ฮะ
นี่แหละพี่ชัย
ครับ
ลูกพี่ซื้อปืนให้กระบอกหนึ่งนี่เอาไปยิงคนอื่นนี่ไปไหม ว่าแล้วแต่ลูกพี่นี่ ไปหรือเปล่า เงียบกี่เปื้อนไม่กล้าตอบก็คือว่าไม่กล้า เดี๋ยวแกจะอ้าปากมาว่าลูกผมยังเล็กอีกแหละ <laughs> ลูกผมยังเล็กอยู่ เอาคุยกันเล่นคุยกันสนุกไปเนาะแต่เรื่องรับงานนี่รับจริงๆครับ รับจริงๆไม่อีกแล้ว
ถามแกดูดิว่าแกสนุกด้วยไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่ เอ๊ะ มันอะไรนักหนานี่
เดี๋ยวผมสั่งลุงชัย มาเลย
<laughs> นั่นยังไม่ทันเท่าไรเลยจะสั่งลุงชัยจัดการผมแล้ว <laughs> เอาจริงๆนะครับ ใครอยากต่อเติมบ้านโทรมาได้เลย088อะไรนะลืมแล้ว <laughs> 088 6อะไรนะ
367
088 367
3447
3447นะครับ โทรมาได้เลย โทรมา บอกว่าโอ้ถ้าโทรมาจากกรุงเทพทำไงอ่ะ ไปไหมล่ะ ไป
ไป
โทรมาจากกรุงเทพก็ไป ตายแล้วต้องเก็บเสื้อผ้าไปกรุงเทพแล้วนี่ เหลาดิ <laughs> เหลาได้ยินคำว่ากรุงเทพทำหน้าเสียเลย <laughs> โอ้
ดูวิธีเข้าฉากด้วย
ลูกมือช่าง <laughs> อันนี้ ตอนนี้ไอตรงนี้คอยดูช่างจะทำยังไงอ่ะ
ลุงชัยจะแปะบนอย่างนั้นเลยป่ะ
ครับ
นี่ครับวิธีเป็นวิธีครับแล้วก็เอาฉากปั๊บนี่ มาตัดเป็นฉากแล้วก็ตัดตัวนั้นก็คือ แปะเป็นฉาก จบ นี่ เป็นไงล่ะเนี่ย ตัดครับ อย่างนี้เลยช่างเอ้ยอยู่กับพวกผมนี่แหละบ้าบ้าบอๆไปงั้นแหละ คุยไปทั่วไปงั้นแหละ แล้วก็เอาตัวนั้นไปขีดครับ นี่เป็นยังไง แล้วมันก็จะเข้าของมันพอดีเลยเป๊ะ
จริงครับ
นี่
ช่างทำอะไรง่ายหมดเนาะ
นั่นแหละแต่ให้เราทำนี่ต้องเถียงกันก่อนถึงจะได้ ถ้าไม่เถียงกันก่อนนี่รับรองไม่ได้ฉากหรอก
ใช่ใช่ครับพี่
<laughs> อ่ะยกครับ ยกมาแปะดู ได้หรือเปล่า
เอ้ย
โอ้แจ๋วเลยสวยงามเลยครับ ดูดิ แหมมิดเลย แล้วก็ ถ้ามันไม่มิดเราก็เจียออกนิดหนึ่ง
ไม่มีรูเลยเหรอ
ไม่มีรูเลยครับ แจ๋วเลย ลูกมือได้ยินคำว่าถ้าเขาโทรมาจากกรุงเทพนี่หน้าแบบหงอยเลยหน้าแบบเศร้าเลยนี่ <laughs> นี่เป็นระเบียงแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว คือเราอย่าพึ่งงงนะครับ นี่ครับ เขาก็จะเอาเหล็กมาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ย
สูงกว่านั้นอีก
ครับเนี่ยใส่ตรงนี้แล้วก็จะเอาเหล็กมาก็ใส่แบบตรงๆไปเลย
ถ้าเราใส่ติดพื้นเลยมันไม่สวยว่ะ
ไม่ครับ
มันต้องยกนิดหนึ่งครับ
อย่างน้อยๆต้องให้มี15 เซนลูกพี่
นั่นแหละ
จากพื้นขึ้นมา
แสดงว่ามันต้องมีสูตรมีอะไรหมดเนาะ สูตร15 สูตร
<laughs> สูตร15สูตร20สูตร46 00อะไรเนี่ย
สูตรไหนมันดูสวยดูดีใช่ไหม
ครับไอช่วงนี้ก็15 15ครับ สูตรรับรวง
ช่วงนี้นะ
<laughs> ครับช่วงนี้15 15สูตรรับรวง
อ๋อใส่ปุ๋ยข้าว
ครับ โอ้ฉลองเลย ฉลองคนเดียว
ลองแล้วไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงโอ้ตาย อยู่บ้านแต่ไม่กิน
ไม่หิว
ไม่หิว
ใช่
เพิ่งมาหิวตอนเย็น
ใช่ กินข้าวไม่ถูกเวลาหรอก
นี่ครับเรามาดูดิครับ นี่ครับ เป็นยังไงล่ะนี่ ไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่าสนิทไปเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปต่อไปครับ เราก็ยังไม่ไปไหนครับช่วงนี้เราอย่ารบกวนช่างเลย เอาสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะครับ